อย่าลุมครับ <laughs> อย่าลุม อย่าเพิ่งลุมผมอย่าเพิ่งลุม เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านกันด้วยนะอยู่กับรายการ Ninety Write นะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Going Under นะครับผมก่อนอื่นขอ รีเสียงก่อนรู้สึกเสียงมันดังมาก New game เดี๋ยวโอ้ ชิบหายกราฟแดงคืออะไรวะเนี่ยไม่ทัน ดู ไม่ทัน
Welcome to the beautiful city of Neo Cascadia.
ขอต้อนรับเข้าสู่ เมืองที่
Did you have a nice light rail ride?
สวยงาม ไปได้แค่นั้นแหละภารกิจของเราคือหา monster ให้เจอแล้วก็ฆ่ามันซะเอาว่ะนี่ก็ เราเป็นพนักงานแล้วเนี่ยมึงหาเรื่องให้กูฆาตกรอู้ ว่าผมเจอสัตว์ประหลาดแล้วครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยว หาอะไรมาฆ่ามันดีวะ เดี๋ยว ท่าเดินน่ารักมาก หยิบคีย์บอร์ดโอ้หยิบคีย์บอร์ดมาฟาดมันได้วะ เควียงไป เฮ้ยมีโอ้โหมีชานมไข่มุกด้วยโอ้ของชอบเลยผมต้องกินชานมอ้าว ไม่ชอบจะเอาชานม ดูเหมือนว่าเอาชานมไม่ได้วะ งั้นก็ จงตายด้วยคีย์บอร์ดซะนะ มานี่ ตาย โอ้มันมีเลือดด้วยว่ะ เดี๋ยวงั้นก็ใส่เดี่ยวกูได้เด้อ ไม่ you know มวยไทย you know มวยไทยมวยไทย you know มวยไทยมวยไทยโอ้เขาแค่หนึ่งเองโคตรน้อยอ่ะเอ้ยมานี่มานี่ โอ้มันตีสวนมันตีสวน มันตีหัวเดี๋ยวทำไม เอาไปแดกตายโอ้ตัวขาดเลยโหโคตรโหดเกมอะไรเนี่ย โอเคเข้าประตู ไปละลาก่อน เฮ้ยบิดครับ <laughs> บิดครับ มาแล้ว จ็อบลิน CCL ตอนนี้ชั้นที่1นะครับชั้น B1 ชั้น B1 น่าจะเป็นชั้นใต้ดินถูกต้อง ภารกิจของเราคือ เดี๋ยว อ้าวโอเคได้ focus enemy คืออย่างนี้อย่าเพิ่งนี่ เฮ้ยนี่ไงนี่เดี๋ยว เก็บบอล ไปอย่ามายุ่งกับกูก็แค่พนักงานออฟฟิศตาดำๆคนหนึ่งเองที่ถูกหัวหน้าจ้างมามีกระดูกมันด้วยอ่ะกูจะเอากระดูกมาฟาด นี่กระดูกบวก9นะเว้ย เอาเลยโอเคสอนกิ้งกดนี้ จะพาไปดูของดีใส่เดี่ยวกูได้ <laughs> ใส่เดี่ยวกูได้ มาเด้อ นะครับเก็บอันนี้เอามา อู้ เรียน skill ได้วะเอาวะ กูเรียนอันนี้แหละ โอ้โหโคตรโหด เฮ้ยอยากได้อันเนี้ยทำไงอ่ะ มีวิธีที่จะเรียนรู้พลังนี้ไหม ได้แล้ว ไหนใครห้าวเจอกูหน่อย ได้เลย Swift Attack ก็คืออันนี้ได้ มาเด้อ damage 6อันนี้ damage เท่าไหร่อันนี้ damage 4ใช่ป่าวะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยตาย โอ้กูตาย พนักงานออฟฟิศหัวร้อนไอสัตว์ไม่ชอบหัวหน้ามึงมา เฮ้ยเฮ้ย โอเครู้แล้วรู้แล้ว ไม่ชอบหัวหน้างานเก็บหอกหอก ไอหอก ไม่ชอบหัวหน้างานโว้ยสั่งงานเยอะสั่งงานเยอะเหรอตาย เรียบร้อย อุ้ยนี่เราสามารถใช้ปานอัศนีได้วะ เดี๋ยววิ่งไงวะ หมัดเปล่า <laughs> มวยไทยยูโน่มวยไทย ผมอยากได้ตะบองนะแต่มันอยู่สูงเกินไปเราจะ เราเอาได้ปะวะ เราไม่ได้เนี่ยงั้นไม่เอาแล้วกันเอาเป็น นี่หอกสายฟ้าของเอลเดีย ไว้ปาใส่หัวไรเนอร์ได้ เฮ้ยบอสเจอบอสโอ้โหเจอบอสใช่บอสปะวะไม่รู้ มึงเอ้ยอย่าลุมอย่าลุม โอ้ยขี้โกงอย่าขี้โกง <laughs> ตายแน่เลยอย่างนี้ตายแน่ๆ โอ้ยโอ้ยอย่าลุมครับ <laughs> อย่าลุม อย่าเพิ่งลุมผมอย่าเพิ่งลุม เอ้า ที่นี่ที่ไหนที่นี่คือต่างโลกแล้วผมตายแล้วผมถูกวาร์ปกลับมาต่างโลกเอ้ยทำไมมุมกล้องเป็นงี้เนี่ย ไม่ชอบไม่ชอบบอสพูดมากลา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  ดีครับ เอาต้องไม่หวัดดีครับต้องหวัดดีค่ะ โอ้ลุง ใส่เดียววูเดอร์ <laughs> เอาไหมเอาลุง เอาบอเอาบอเอาบอ เอาบอเอาบอ เฮ้ยลุง ลุง ขอเซ็ตยอดสูตรต่อ2คอใส่ให้ทุย quest บอกไว้ว่าให้ไปถึงชั้นบนนะครับแล้วก็ปราบบอสให้ไปถึงไอ้จ็อบลินอ่ะ งั้นก็เข้าไปที่ห้องเดิมที่ผมเคยไปนั่นแล้วกันเนาะ ตรงนี้ นี่ไงจ็อบลิน สถานที่ที่เราเคยตายห่าได้เวลาล้างแค้นกันอีกรอบมามึงมาเลย เดี๋ยวขอเอากระบองเพชรไปได้ไหมเอามาฟาดหน้ามึงเฮ้ยอันนี้อะไรอันนี้อะไร กูจะเป็นเจไดมึงมา เฮ้ยชุบชั่ว ตายเรียบร้อย จัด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 กินน้ำก่อนหิวน้ำ เอาแล้วดาบกูหายไปไหนอ่ะ อ๋อดาบอยู่นี่โอเคตกใจหมดนึกว่าเก็บของใหม่แล้วดาบหายไปเลย มา กัปตันแจ็ค ไม่ชอบเว้ยพนักงานเกี่ยวกาดมึง ทำงานกูเยอะเหรอ จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้เรานะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนอื่นหยิบดาบมาก่อน โอ้โหอันนี้ก็น่าสนใจนะแต่ว่ามัน ค่อนข้างหนักกว่าผม เอาดาบ ขอดาบนี้ คิมิสึโนะยาบะ มาเลยทันจิโร่ยังต้องกลัวกูบอกเลย ปานวารีปานวารีรู้จักเปล่ารู้จักไหน้ำตกเปล่า กระแสน้ำวนรู้จักบ่รู้จักบ่ อุ้ยอะไรอะ โดนทำไมกูเห็นโดนอ๋อเฮ้ย
Have a great day.
โอ้ เปลี่ยนคลาสเป็น นักดนตรี จากพนักงานออฟฟิศโอ้โหโคตรแรง โอ้ ไอแว่น มองอะไรโอ้โหโคตรแรงอ่ะ เห็นแล้ว สแกนนิ้วมือไม่ผ่าน โอ้ชิต นี่ไง การโจมตีโดยใช้เสียงเพลง ตี ตี และเอาไอ้เครื่องหน้าเอา กระดูกของเพื่อนมึง ขอของหนะ ครับ
Remember to leave a rating.
เรียบร้อยได้มาแล้วครับ แล้วใช้ยาเบิดใช้ยังไงวะ โอเคไปกันต่อเหมือนว่าเราจะต้องไปปกป้องบริษัทจากพวกติดเชื้อเลยวะ นี่กูกำลังทำอะไรของกูอยู่เนี่ย มาเฮ้ยนายก็เล่นดนตรีเหมือนกันเหรอ <laughs> เป็นคนรักในเสียงดนตรีเหรอฟาดหน้ามึงไงเอาไป เอาไป เดี๋ยว นี่ เอากีตาร์ผมพัง จบกันโจ หมดกันเอาของมึงก็ได้นี่มา ตี โอ้โอ้โอ้ชิบหายชิบหายชิบหายแล้ว เฮ้ยไม่นี่นี่ นี่ Rhapsody you know Rhapsody เอ้ยอยู่นงมวยไทยโอ้โอ้ตาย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 แน่ตายแน่ตายแน่ ตายแน่เลย เอ้ยเอ้ยอยู่นงมวยไทย ห้องนี้ผ่านยังไม่ผ่านมาโอเค หัวกะโหลกพ่อมึงมาเลย เฮ้ยชิบหายแล้วว่ะเฮ้ยแย่แล้วอ่ะเจอรถอ่ะ นี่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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไว้ เดี๋ยวรถระเบิดรถระเบิดรถระเบิด ใจเย็นใจเย็น มึงค่อยๆพูดค่อยๆจาดีเลือดน้อยแล้วเนี่ยตอนนี้ไม่ไหวแล้วว่ะ โอ้ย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 หลบหลบหลบก่อนหลบก่อน สมรู้จัก วางระเบิดตายระเบิด ไม่เป็นไรเลยเหรอ <laughs> ไประเบิดโอ้โหไม่เป็นไรละ แว่น มึง ไปตัดแว่นมาใหม่
The perfect cube every time.
ได้หอก หอกไม่ดีเท่าไหร่ผมรู้สึกว่าอันนี้แหละมีดของผู้หญิงยันเดเละมาแล้ว เอานี้ดีกว่าอันนี้คือเคลื่อนที่ได้ไวแล้วก็โจมตีได้ไวขึ้นนะครับ อุ้ยอยากได้จังเลยบันกี้จัมป์ของกบน้อย อะไรวะเนี่ย ไม่ร่วงอ๋อไม่ร่วง มาได้แล้วนี่ บันกี้จัมป์ของกบน้อย ทำอะไรได้วะ เฮ้ยไม่ อ้าวอะไรกัน What the fuck ผมเริ่มงงทางแล้วว่าผมต้องไปทางไหนบ้างวะอ๋อนี่ไงมีให้ซื้อของได้ แพงจังอ่ะ44 บาทได้เลือดมาหนึ่งอ่ะ แต่ตอนนี้ไม่อยากได้เลือดอ่ะ อะไรของกูวะตอนนี้อยากได้เลือดเพราะฉะนั้นแล้วเราจะ ซื้อนี้แล้วกันโอเค แล้วก็ซื้ออันนี้ นี่เรียบร้อยได้ skill ใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราได้ skill อะไรมาบ้าง skill Penny Puncher นะการโจมตีครั้งแรกของคุณมีโอกาสที่จะได้รับเหรียญเพิ่มแล้วก็มีโอกาสคีเพิ่ม 10% นี่ซื้อไม่ได้เอานี้ไป ดูซิร้านมึงมีอะไรให้ปล้นไหมปล้นอันนี้แหละ ไปเจอกันลุง เอ้ยเดี๋ยวลุงใจเย็นใจเย็นผมเอานี่ไปด้วย ครับ มั่นใจได้เลยว่าพอกดสแกนตรงนี้ปุ๊บอะมันมาแน่ๆใช่ไหม เชื่อกู นี่ไงเรียบร้อยโอ้โหชิบหายแล้ว เชี่ยแล้ว เฮ้ยแย่แล้ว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  โอ้แย่แล้วแย่แล้วต้องเปลี่ยนอาวุธก่อน ไม่ชอบไม่ชอบ ยันในเละยันในเละทำไมยันในเละทีได้แค่หนึ่งเองวะ โอ้ยแย่แล้วยิงไม่ออกอีกกระสุนหมด โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย แล้ว มาคิมมาเสือน้อยใหญ่บะโอ้ยมันตีแรงจังอะ ไปไม่ไปมึงอะโชไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มโอ้ยหนุ่ม หนุ่มใจเย็นหนุ่ม โอ้หนุ่มหนุ่มใจเย็นหนุ่มใจเย็น โอ้มาเรื่อยๆเลยว่ะไม่หยุดไม่หย่อนเลยอะปานวาลี you know ปานวาลีปานวาลีตีไม่เข้าเลยเว้ย สงสัยยังไม่ได้เปิดปาน โอ้ยต้องไปสู้ดากีก่อนถึงจะเปิดปานรอเป็น เอ้ยมวยใจมวยใจมวยใจ ชิบหายละ ขออย่างเดียวอย่าระเบิดหน้ากูพอโอ้ยชิบหายแล้ว โอ้ยแย่แล้วทุกคน ไอ้สูรู้จักยันในเลบอรู้จักบอนี่ตีเข้าทีละหนึ่งโอ้แย่มากโคตรแย่โอ้จะตายแล้วกูหมายถึงกูจะตายแล้ว ถอดแว่นไปมึงอะ ไม่ต้องใส่หรอกถ้ามึงจะตีกูไม่โดนขนาดนั้น ได้อะไร น่าจะได้อันที่มันบอกว่า ถ้าตายแล้วจะฟื้นขึ้นมาแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นแต่ ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วว่ะ งั้นเอาดินสอไปแล้วกัน สู้ชีวิตมาก เฮ้ยเอานี้ไปแล้วกัน อ่ะ ที่นี่มันไปที่ยังไงอยู่เนี่ยจ็อบลินเนี่ย แล้วตอนนี้เรามาถึงชั้น B3 แล้วนะครับ โอ้ ตาย ไม่กูตายกูตายกูตาย อีหนูอีหนู อีหนูสู้ชีวิตโอ้ ฟื้นฟื้นนะเรียบร้อยฟื้น สวย ครับหยิบ คีย์บอร์ดนรก คีย์บอร์ดนรก ของเลเซอร์อ้าวโฆษณาเฉยโอ้ยโอ้ยแย่แล้วว่ะโอ้ยแย่แล้วว่ะตายแน่เลยว่ะ อุ้ยอุ้ยสูสูใจเย็นสู <laughs> สู เฮ้ยทันจิโร่ โอ้ ทันจิโร่อ้าว อ้าว ทำไมกดอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยกูกดไม่ได้ โอเคครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้หรืออยากให้คลิปนี้มีต่อก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับอย่าลืมไปกดไลค์เพจ Ninety Write ด้วยนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะฮะไว้เจอกัน